โอ้ทุกคนดูนี่สิ ตอนนี้ ยอดวิวทั้งหมดของช่องผมเนี่ยมาจากผู้ติดตามแค่ 10.3% เท่านั้นเองอ่ะสำหรับผู้ชมที่มาดูใหม่นะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดติดตามเด้อ เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมเป็นตัวเก่าที่ rerun กลับมาให้เปิดอีกรอบนั่นเองนะครับผมก็ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะผมว่าผมจะมารีวิวตัวอะไรนะครับผมก็มัน ก็คือเนื่องจากที่ว่าผมเนี่ย กบฟ้ามันล้นคลังแล้วไม่รู้จะปั้นตัวอะไรต่อดีผมก็เลยคิดว่าลองปั้นไอ้เฮียนี่ดูมันดูหล่อเท่ดูหล่อเฟี้ยวดูแบบโคตร bad boy นะผมนั่นก็คืออินุยาฉะนั่นเองนะผมท่านผู้ชมนะ เป็นตัวที่บอกเลยว่า ตอนที่ตัว collabo นี้ยังไม่แบบ rerun กลับมาเนี่ยเป็นตัวที่คนอ่ะ ตามหาในตลาดซื้อขาย ID ค่อนข้างเยอะพอๆกับเมเรียวดัสเลยก็ว่าได้เนื่องจากความหล่อเฟี้ยวและความเท่ของมันที่แบบว่า เต็ม10เนี่ยโอ้โหผมให้เลยเต็ม11เลยนะผมให้เกิน1คะแนนเลยความหล่อเฟี้ยวนะ โอเคนะผม อาจจะมาเล่าสิ่งคร่าวๆนะผมสำหรับตัวของอินุยาฉะนะผมผู้ใช้ดาบเขี้ยวอสูรนะผมอินุยาฉะเป็นธาตุน้ำนะครับผมสายพลังนะครับผม ความเร็วการโจมตีเร็วนะผมความเร็วการเคลื่อนที่เร็วมากนะครับผมเป็นตัวที่ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะตัวนี้นะคือวิ่งโด่งเร็วมากแบบประชิดศัตรูแบบรวดเร็วเลยนะครับผม แล้วก็นะผม skill ที่1เนี่ยเป็นการสร้างความเสียหาย 4,200% นะผมยกเลิกอมตะศัตรูนะผมทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะผม skill นี้ผมจำได้ว่ากว้าง 400 จุดนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดหรือทางเกมมีการแก้ไขอะไรก็ขออภัยด้วยนะผมจำล่าสุดมาว่า 400 จุดนะครับผมก็บอสเคก็ยังไม่เท่าบอสเคบอสเค500 จุดนะครับผมแต่ damage ผมรับรองว่าลั่นกว่าบอสเคแน่นอนนะครับผม skill 2เป็นการนะครับผมกลายร่างปีศาจนะครับผมเพิ่มแรงโจมตี 400% นะครับผมเพิ่มแรงการโจมตี 300% เพิ่มอัตราหลบทักษะ 60% นะครับผมก็เป็นคลาสจักที่บอกเลยว่า เป็นการ buff ที่โอเคพอตัวอยู่นะผมก็ใส่ buff ให้ตัวแบบ จะบอกว่าตัวกันบินก็ไม่ได้นะเพราะว่าระยะยืนมันคนละจุดกันเลยอีกอย่างอินุยาฉะก็ไม่ใช่ buff ที่ไม่ใช่ตัวที่แบบ buff หน้าป้อมอย่างนี้นะผมก็เอาไว้ buff แผงหน้าเอาแล้วเนาะเพิ่ม damage เงี้ยให้เลมเนี่ยใช้ได้นะผมถ้าสมมติเล่นคู่กับเลมนะส่วนตัวผมเล่นคู่กับเลมนะผม ความสามารถก็จะมีเป็นร่างโคลนนะผมก็คือมีโอกาสปล่อย2ตัวนะครับผมได้โดยใช้แร่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคเรามาดูกันที่พวก skill ต่างๆนะผม cooldown นะ cooldown skill 1อยู่ที่12วินะผมเป็น skill cooldown ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะผมสำหรับ skill 1นะ skill 2เป็น cooldown 9วินะครับผมเป็น skill cooldown พื้นฐานนะครับผมแต่ก็ถ้าเรามีตัวของตัวรี skill เช่นเอลซ่าอาริติกิบากิอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาหวังอะไรพวกกับ cooldown skill พวกนี้ได้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามัน เพราะว่าเราได้นะผมเราได้ buff จากนั้นแล้วนะตัวของพวกบากิเอลซ่าอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะผมแร่ธาตุของอินุยาชาเนี่ย แต่ก่อนมันเยอะมากๆก็ริ้วเกือบ 2,000 นะผมแต่ได้ buff มานะผมก็เหลือเพียงแค่ 1,280 เท่านั้นเป็นตัวที่ประหยัดแร่ในการใช้เล่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะผมก่อนที่จะไปนะผมไปลุย PVP ก็ผมขอฝากร้านรับเติมผมหน่อยนะผมก็เป็นร้าน NayEuro Shop นั่นเองนะผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มนะผมเติมถูกกันในเกมทุกแพ็คอย่างแน่นอนนะครับผมก็คือถูกมากๆเลยนะ ช่วงนี้ถ้าใครอยากแบบอยากเปิดกบหรืออยากไปหาตามล่าหาไว้หรือเกเรโอนาก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ร้าน NayEuro Shop เท่านั้นนะครับผมนึกถึงอยากจะเติม Line Rangers ให้นึกถึงร้าน NayEuro Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคตอนนี้เรามี ruby อยู่602 ruby นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการไปไล่เปิดกบให้หมดเลยละกันนะครับผมช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะรูดเงินกับกบบ่อยมากๆนะครับผมเพราะว่าต้องการกบ9ดาวเพียงตัวเดียวผมจะได้เป็นทางด้านของบากี9ดาว max นะครับผมโอเคจัดไปนะครับผม200 ruby แรกมันต้องออกแล้วนะครับผมหรือจะออกเป็นกบฟ้าก็ได้ผมไม่ได้แย่ก็ไม่ใช่ดิก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะผมก็ มาหมดเลยนะตอนนี้นะโอเคกบฟ้านะครับผม โอเครอบแรกมาถือว่าล้าวเลยนะผมท่านผู้ชมกบแดง2ตัวล้าวจัดเลยนะผมก็คือถ้ากบแดงออกเนี่ยผมค่อนข้างแบบลางร้ายมาแล้วลางร้ายมันเริ่มมาแล้วถ้าสมมุติกบแดงออกนะ จะได้เป็นกบแดงนะผมกบแดงแต่ดาวเพิ่มมาอีกดาวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ผมแบบดีใจมากแล้วขอบออกเหลืองๆดำๆหน่อยมันน่าจะผมชอบนะโอเคไหวพริบ hyper 9ดาว8ดาวดิ โอเคเนี่ยแบบเนี้ยผมชอบพอสมควรนะครับผมก็ได้ทั้งกบฟ้ากบม่วงนะผมว่ารอบนี้ไม่ได้กูไม่ได้กบ9ดาวแน่เชื่อผมนะท่านผู้ชม ก็ไม่น่าได้หรอกจริง โหเฮียเห็นไหมประมาณนี้แหละผมถือว่าเกลือพอสมควรนะผมถ้าแบบได้ของประมาณนี้ได้กบแดง2ชิ้นขึ้นไปผมรู้เรื่องเลยนะว่าแม่งเกลือนะครับผม เบอร์เสร็จนะผมได้กบม่วงมากี่ตัวเอ่ยนะไม่นับกบแดงแล้วกันกบม่วง1 2 3นะผมมา3ตัวกบฟ้าได้มา2ตัวนะผมเดี๋ยวดูกบฟ้าก็เหลือเท่าไหร่นะผมกบฟ้าผมอ้าวเฮียผิดนะผมเดี๋ยวกบฟ้าผมเหลือ18ตัวนะครับผมก็อาจจะเก็บไว้รอเดือนหน้านะส่วน hyper ริโอนาผมมีอยู่24ตัวนะผมก็อาจจะเอาไว้รอพวกประมาณต้นเดือนมกราหรือไม่ก็ถ้ารีบอาจจะปั้นเจมืดมาลองเล่นดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู PVP เลยละกันนะครับผมเอาตัวของอิเวชาตัวเก่าที่ rerun กลับมา ให้เราเปิดแล้วก็มีการ buff เพิ่มเติมเกี่ยวกับแร่ด้วยนะผม ว่ามันจะเก่งขึ้นแค่ไหนเรามาดูกันนะผมก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะผมคือแบบน้อยมากๆน้อยมากๆที่จะใช้อินุยาชานะ ผมจะมาลองใช้ในลีกประมาณเพชรดูนะผมก็ตัวเอาจริงที่ผมใช้จากที่ผมใช้มาเนี่ยข้อเสียอินุยาชาก็คือนะผม หนึ่งก็คือโดนทักษะค่อนข้างง่ายนะครับผมโดน skill ค่อนข้างง่ายพอสมควรนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนะครับผมอินุยาฉะเป็นตัวที่ยืนใกล้มากๆแล้วก็ถ้าไม่มี buff อมตะเยอะพอตัวมันจะโดนขัด skill ได้ง่ายพอสมควรเห็นไหมกำลังง้าง skill หนึ่งแม่งโดนขัดแล้วนะครับผมก็ต้องมี buff อมตะเยอะๆให้มันหน่อยนะครับผม ข้อดีอินุยาฉะมีอยู่ค่อนข้างนิดนึงนะครับผมจะบอกค่อนข้างนิดนึงทำไมนะครับผมก็คืออย่างแรกก็อยู่แล้วนะผมเรื่องความเร็ว speed ของมันอ่ะค่อนข้างสูงนะครับผม ก็วิ่งไล่ไปชิดป้อมศัตรูเนี่ยมันจะได้เปรียบเลยนะครับผม แต่ก็ต้องดูด้วยว่าอินุยาฉะมันจะตายระหว่างทางหรือเปล่าแบบโดนเอมิเลียปล่อยน้ำแข็งมาดอกนึงแล้วก็นอนตายที่บ้องเท่งร้อนอ้อนวอนขอร้องชีวิตเนี้ยงั้นก็ไม่ใช่แล้วนะผม แล้วก็ข้อดีอย่างของอินุเนี่ยเป็นตัวที่มี damage พอสมควรแล้วก็ตีไกลอ่ะ skill ค่อนข้างไกลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยนะความอึดผมให้อยู่ระดับปานกลางพอนะผมความอึดผมให้ประมาณ7.5 ได้นะผมก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะผมถือว่าทูๆไถๆได้ก็โอเคแล้วนะผมอินุยาฉะนะ ผมก็เลยเอาตัวของมิสกิตโอลิเวอร์เนี่ยไปเป็นตัวทีมป้องกันแทนอินุนะครับผมเพราะว่า ไอ้พวกเพิ่มแร่ 1,000 อย่างเงี้ยมันจะเก่งในทีมตั้งรับนะผม ในเกมเล่นเองเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันแสดงผลไม่ได้ชัดเจนนะครับผม โอเคนะผมเรามาดูว่าอินุจะตีตัวของโทวะไอ้ไม่ใช่ดิตีตัวของบากิฝั่งเขาเข้าหรือเปล่านะเห็นนะ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวลองไปเรื่อยนะผมไปเรื่อยๆนะ ต้องดูนะผมชินจังนี่เป็นตัวที่แบบจะฉีดอินุทีเดียวตายไม่เอานะผมเดี๋ยวนี้มันพอยืนได้นะผมไม่ทุเรศนะผมว่าเก่งพอสมควรเลยนะผม เก่งแบบคือไม่ได้เก่งแบบเป็นแนวตัวแบกทีมนะเป็นตัวเสริมทีมก็พอได้นะครับผม แต่ลีกประมาณนี้อย่าหาใช้เลยนะผมยืนยากนะผมตายง่ายด้วยนะผมเจอเอมิเลียมันเอาน้ำแข็งใส่ดอกเดียวติดคีตรงตึงนะผมหัวแตกเลยนะผมบอกเลยอินุนะครับผม เป็นตัวชนที่บอกว่ามี damage พอสมควรนะครับผม ก็ใครอยากแบบเล่นแนวอินดี้เงี้ยเอาอินุมาเล่นได้นะผมเป็นตัวที่ไม่ได้น่าเกลียดเลยผมตัวที่แบบเป็นตัวที่หล่อเท่อีกตัวหนึ่งเลยนะผม ถ้าใครอวยเรื่องนี้ก็ได้หมดนะครับผมส่วนตัวไม่เคยดูเรื่องนี้นะผมแต่แค่ผมเห็น Ranger แล้วผมแบบรู้สึกถูกใจผมก็เลยปั้นมานะผมด้วยความที่กบมันเหลือในครั้งด้วยนะท่านผู้ชม โอเคนะผมเรามาต่อทีมนี้นะผมมีอาม่าเอมิเลียบากินะครับผมโอเคอาม่าเนี่ย คนเริ่มนิยมใช้น้อยลงแล้วเนื่องจากที่ว่าตัวของบางมายากลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉิดฉายในเรื่องที่มันมีเรื่อง9ดาวขึ้นมาแล้วก็ส่วนตัวของอนุวิทย์เนี่ยก็มีความถึกทนที่ยิ่งกว่าควายอีกนะครับผม โอเคเรามาดูอินุกันนะครับผม <laughs> ก็พอยืนรับตีนได้นิดหน่อยนะผมโอเคเดี๋ยวดูท่าสับมันหน่อยนะผมรู้สึกว่าออก skill คือเนื่องด้วยความเร็วในการโจมตีมันค่อนข้างช้าเวลาโดนขัดโดนป้อมขัดเงี้ยมันจะออก skill ยากไปหน่อยนะผม เห็นไหมอาม่าตัวมันเริ่มตายง่ายแล้วนะผมถ้าเทียบกับบาวมายากลหรืออานูบิสเนี่ยมันก็คนละชั้นกันเลย เนื่องจากตัวของอาม่าเนี่ยมันเป็นตัวแสงมืดตัวแรกของทีมไม่ใช่ของทีมของเกมนะผมก็ตามกาลเวลาเนาะท่านผู้ชมนะ อนาคตเนี่ยเลมกับเอมิเลียเนี่ย ก็ต้องอาจจะต้องเหมือนอาม่านะครับผมอาจจะต้องเหมือนอาม่าตอนนี้ก็ได้นะในอนาคตนะแต่ผมว่ามีสิทธิ์ยากอยู่นะพวกเลมเอมิเลียบาวมายากลอานูบิสเนี่ยก็ เขาเรียกว่าเป็น meta V2 ในเรื่องตัวชนนะผมก็ บาวมายากลก็มารับหน้าที่แทนอาม่านะผมเนื่องจากอาม่าเป็นตัวเก่าที่ใช้งานหนักแล้วนะผมก็เหมือนอาดัมกับเอมิลิโอดัสนะผมอาดัมก็มาทดแทนตัวของเมลิโอดัสเนื่องจากเมลิโอดัสเนี่ยตัวมันก็โดนเนื้อไปตามสภาพแล้วก็หมดยุคการใช้งานไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีคนแอบมาใช้นิดหน่อยนะ ตัวมันก็ stun แม่นพอตัวนะผม โอเคซึบนะครับผม <laughs> อินุตีไม่เข้านี่คืออะไรเนาะแต่ต้องรอไปเรื่อยๆนะผมลองเอาอินุไปใส่เกียร์โดยแน่นอนผมว่าตึงชัวร์นะผม โอเคนะโอ้โหมันโดนบาล็อกทุ่มทีเดียวตายอ่ะนะผู้ชม ผมว่าไออินุเนี่ยมันแพ้บาล็อกมากเลยนะผมเจอ คืออินุผมเจอเอมิเลียมันก็พอรับได้อยู่นะแต่เจอบาล็อกมันเอาทีเดียวบาไอนุผมตายเลยนะผม แล้วรอดูจังหวะดูนะผม ก็เอามาเล่นแบบอินดี้นะผมก็คือกบเหรียญนั่นเองนะก็ลองมาใช้งานดูนะผมเผื่อแบบอาจจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนที่แบบมีอินุ ในครั้งแล้วแบบขัดใจยังไงก็แบบคิดไม่ถูกว่าจะปั้นเอามาเล่นดีหรือยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นอาจจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมได้มาส่วนหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าใครมีเกียร์แบบผมใส่เกียร์7ดาว2ช่องนะก็ใส่เป็นลูกกวาดนะผมลูกกวาดคิดมาแล้วก็ หมวกเลียวนาดนะผมเลียวนาดแล้วก็ช่องสุดท้ายก็เป็นกระดิ่งนะผมเกียร์ที่แบบว่าเป็นเกียร์กลางๆนะผม ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับตัวของอินุยาชะนะครับผม สำหรับโดยรวมนะอินุยาชะนะครับผมให้นะผมความหล่อเท่ผมให้10เต็ม10ไม่มีหักนะครับผม damage อินุยาชะผมให้8นะครับผมก็ยังพอถูไถได้นะครับผม ส่วนความอึดของอินุเนี่ยผมให้ประมาณ 7.5 ถึง 8 ได้นะครับผมก็ตามสภาพของ Ranger นะครับผมว่าอินุเนี่ยมันน่าจะดูอึดขึ้นกว่าตอนที่ตัวเกมยังไม่เอามาให้เปิดอีกครั้งนะครับผม น่าจะอึดขึ้นพอตัวเลยแหละนะครับผมดูจากทรงที่ผมเอามาลองใช้ดูแล้วผมเป็นตัวเก่าที่แบบหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะผมก็ยังถือว่าใช้ดีพอสมควรนะผมน่าจะได้ buff แค่เรื่องแร่อย่างเดียวนะแต่เรื่องพลังแฝงอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม โอเคงั้นก็ขอจบคลิปไม่เท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่อง NayEuro ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ stream หน่อยนะผมไม่ค่อยมีเวลาเนื่องจากที่ว่าพวกเราเนี่ยได้ทำการเปิดเทอมแล้วนะผมเวลาอัดคลิปหรือเวลา stream เนี่ยอาจจะน้อยลงไปพอสมควรนะผม ก็ขออภัยคนดูด้วยนะผมงั้นก็ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ